อ่ะ มาดูครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าหนุนใหม่แล้ว ดึงไม้ไปไกลๆหน่อยดึงฝาท้ายไปไกลๆหน่อย อ่ะ โอ้ <laughs> อ่ะมาดูครับ หนุนไม้ก่อน หนุนให้ตายมันก็ไม่ไปหรอกครับข้างหน้าจมมิดแล้ว โอ้ หยาบ โอ้ย สุดจัดสุดจัดสุดจัด <laughs> โอ้ให้ตายเถอะโรวิน อ่ะ เอ้ย พุ่งไป เอ๊ะ นุน พอพอพอไม่ต้องอาดำลงสุด ถอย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  ยกดำหน่อยวะ เกมเกม เดี๋ยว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  อ่ะเลยเลย ลงลงแล้วพุ่งเลย ดูครับ ล้อลอยสูงขนาดนี้แล้ว
เอารากไม้มาลอง ตกไหมพี่ ถ้ารากไม้มาลองมันจะตก
เกมแล้วครับ ไปไม่ไหวแล้วครับต้องพึ่งเจ้าแขนยาวแล้ว เอาไงครับนี่ เอาไงนี่ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ